สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่ช่องปามี่ดีวายแล้วนะคะ วันนี้นะคะปามี่จะพาทุกคนไปทำสไลม์แล้วค่ะ แต่สไลม์วันนี้จะแปลกกว่าทุกวันยังไงเดี๋ยวเราไปชม แต่ก่อนอื่น อันนี้คือเพิ่งตื่นแล้วเป็นวันเสาร์แล้วก็เมษาทุกคนก็จะรู้ว่ามันหน้าร้อนแล้วใช่ไหมบ้านปาล์มคือ เดี๋ยวพาไปดูเมษาบ้านปาล์ม หิมะตกได้ไงก่อน นี่มันเดือนเมษาเฮ้ยจริงๆนะถึงจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยก็คือ แบบเดือนเมษามันหน้าร้อนเว้ย ถึงมันไม่ได้ร้อนมากแต่มันไม่สมควรจะหิมะตกแต่อันนี้คืออะไรหิมะตก <laughs> โอเค เราไปดูอุปกรณ์ทำสไลม์กันก่อนเลยดีกว่า พร้อมแล้วไปกันเลยไปกัน เนี่ยค่ะทุกคนอุปกรณ์ก็จะมีภาชนะนะคะ ก็จะมีกระดาษทิชชู่ น้ำเปล่า โลชั่น แล้วก็กาว แล้วก็แชมพูนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าไปกัน เรามาดูอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีกาวค่ะ แล้วก็โลชั่น น้ำยาทำสไลม์น้ำเปล่า แก้ว แล้วก็ถ้วย แล้วก็ช้อน ก็ อะไรนะ แชมพูค่ะ แค่นี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอา อะไรเนี่ย เช็ดชู่นะคะ ใส่ไปลงไปในน้ำ แล้วก็ฉีกให้มันเป็นชิ้นๆนะคะทุกคน จากนั้นเรามาทำเนื้อสไลม์กันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกก็ใส่กาวลงไปเท่าที่เราต้องการค่ะ ประมาณเท่านี้ โอเค แล้วก็ใส่เป็นโลชั่น ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ปุ๊บ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราสูตรมาจาก TikTok นะคะ แต่ว่าใน TikTok ก็คือจะใส่กลิ่นใส่สี แล้วก็เบกกิ้งโซดา น้ำตาล้าง น้ำยาล้างตา น้ำเกลือ แต่ว่าเราจะมา DIY เป็นสูตรของเรานะคะทุกคน อันนี้ก็ คนๆๆไปก่อน ถ้าน้องเข้ากันแล้วก็เติมน้ำยาทำสไลม์ลงไปทีละนิดนะคะ อันนี้คือน้ำยาทำสไลม์ทำเองนะคะทุกคน นิดเดียวพอ จากนั้นก็คน เห็นไหมทุกคนเนี่ยใส่ไปนิดเดียวน้องก็จับตัวเป็นก้อน คนคนคน ถ้าไม่พอก็ใส่เพิ่มนะคะ แต่ต้องใส่ทีละน้อยนะ ถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวน้องจะแข็งแล้วมันแก้ไม่ได้ หนึ่งหยด <laughs> เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่คนเสร็จนะคะทุกคน นี่ใกล้เป็นแล้ว เราเพิ่มไปอีก 2-3 หยด แล้วก็คนๆ แก้มแขนแก้มแทบขึ้นอ่ะ นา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  น้องจะเป็นหรือเปล่านะ ครั้งแรกสบตาเธออะไม่ได้ไม่ได้ เพิ่มไปอีกสักนิดนึงนะคะ นี่น้องเริ่มจับตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวเราคนอีกสักพักเราจะใช้มือในการนวดนะ โอเค เรามาใช้มือกัน ติดมือแน่นอน เวอร์เวอร์ เฮ้ย เนื้อนุ่มเวอร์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  โอเค นี่นะคะทุกคน นี่ไง มันยังเหลวๆอยู่ เราต้องใช้มือนวดสักพักหนึ่ง อุ๊ย ฟังเสียงดี ฟิน่า เฮ้ย น้องเนื้อดีอยู่นะทุกคนดูดี เราต้องนวดไปสักพักนะคะ ยาฮู คนน้องก็ได้เป็นแบบนี้แล้วนะ น้องก็ไม่ค่อยติดมือแล้ว เราก็จะวางน้องไว้แล้วก็มาทำตัวนี้ก่อนนะคะ โอเค เรา เอาอันนี้มาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ต้องเอาน้ำออกนิดนึงนะ ในน้ำในนี้มันเยอะมาก ตึ๊บ ตึ๊บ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  เสร็จแล้วก็ นี่เลย เอาออกมาหมดแล้วนะคะ ทุกคนก็ใส่แชมพูเข้าไป ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ใส่ไป1ช้อนชา นะทุกคน โอ้โห นี่ แล้วก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนน้องนะคะ จะใส่สีก็ได้นะทุกคน แต่ว่าปาไม่ใส่ ฉะนั้นก็คนน้องให้เข้ากับแชมพูที่เราใส่ลงไป ใช้มือได้ไหม <laughs> มันแข็ง ขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน ชักกะโด เหมือน ทำอะไรสักอย่าง จากนั้นก็คนๆให้จนมีฟองเลย โอ้ โอ้ยทุกคนน้องเป็นแบบนี้เลย คนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เอาน้องเทลงเลยทุกคน อันนี้พื้นเราเช็ดแล้วนะคะ แล้วก็เอาสไลม์ที่เราทำแล้วมาใส่เลยค่ะ นี่ ลงไปเลย น้องจะรอดหรือเปล่า น้องจะเป็นสไลม์หรือเปล่านะคะ ปึ้ง แล้วก็ทำให้น้องเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะทุกคน กลัวว่าน้องจะไม่เป็นสไลม์อ่ะ เสียดายกาวเวอร์ เฮ้ย เป็นอะไรกับคำว่าเวอร์อ่ะ นี่นะ แล้วก็คน หุยหุยหุย คนเนื้อน้องฟูขึ้นปะ เชดโด จากนั้นก็เอาเข้ากันไป เอ้ย นึกว่ามันจะไม่เป็นจริงๆ นึกว่ามันแบบอาจจะเป็นหลอกก็ได้ แต่อุ๊ยทุกคนมันเป็นจริงๆ เฮ้ย เนื้อดีอ่ะ เราต้องคนให้มันเข้ากัน คนอะไรล่ะ แกใช้มืออยู่นะ ใช่ แล้วต้อง ขยำให้มันเข้ากัน หุยทุกคน จากตอนแรกที่แบบ ไม่ค่อยเชื่อ ตอนนี้เชื่อ เฮ้ย ทุกคนมันแบบฟูมากอะ เนื้อดีอ่ะ เราต้องเอาทั้งหมดให้มันเข้ากันทุกคน ถ้ามันเหลวเราสามารถเพิ่มน้ำยาได้นะทุกคนแบบเนี้ย หรือว่ามันจะไม่เป็นวะ เป็นแหละ โอเค มันติดมือ แล้วเพิ่มน้ำยานะ อันนี้ใช้มือเลย เพราะว่าถ้าเอามือไปจับช้อน ช้อนก็จะเปื้อน อุ๊ย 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 โคตรชอบ ขอโทษ ขอโทษ เฮ้ยทุกคน น้องเนื้อดีมาก ไม่บอกไม่เชื่อเลยนะเนี่ยว่าแบบข้างในมันเป็น อะไรนะ เช็ดชู่อะ ทิชชู่ เช็ดชู่ นี่เด้อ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  สวย เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แบบน้องไม่ติดมือกันแล้วดีกว่า เพราะว่านี้น้องติดมืออยู่ เสร็จแล้วทุกคนดูดิ โอ้ยเนื้อฟินมาก อุ้ยชอบอ่ะ เนื้อน้องดีมากเลยค่ะทุกคนเฮ้ยมันยังมี เช็ดชู่เหลือนะ เราจะลอง ผสม กับอันนี้ ปั๊บปะดาดับ นี่ใส่ลงไป ตึ๊ด ฉันก็ ผสมสารให้มันเข้ากัน ดื้อดื้อ อุ้ย ดูดิมันแบบคนมันนิ่มมากอะนิ่มเหมือนกับ ก้อนเมฆหรือเปล่า <laughs> มันนิ่มกว่าไอ้โฟมอีกอะทุกคนที่เราทำอะโฟมมันจะเป็นนิ่มแบบนิ่มเลย อันนี้มันยังมีแบบแข็งติดมือ แต่ไม่ใช่แข็งแบบบีบไม่ได้นะคะ แข็งแบบเป็นก้อนอะเนี่ย โอ้ย ชอบอะ เรามาดูตอนที่น้องแบบเรียบร้อยกว่านี้ เราต้องนวดนวด โอ้ยอันนี้ขนาดทำนิดเดียวอะยังได้เป็นกองอะ สรุปว่าน้ำยาทำสไลม์ของเราสามารถทำให้มันเป็นแบบนี้ได้นะทุกคน น้ำยาทำสไลม์ที่ทำเองก็ ดีเหมือนกันนะเนี่ย ขี้โม้ไปอีก โอเค เรามาทำปกก่อน อึ๊บ โหยอะ ดูดิ อุ้ยโคตรนิ่มทุกคน เราต้องลองนะสูตรนี้ คนต้องลอง อุ้ย ไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้นะ แต่ทุกคน โอ้โห มันดีมากอะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก มีเส้นผมด้วยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปาล์มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย